ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือคู่แรกคู่เปิดหัวของป่าตองไฟท์ไนท์ครับประจำวันพฤหัสที่ 14 สิงหาคมก็คือค่ำคืนนี้ครับและก็เป็นคู่มวยไทยหญิงนานาชาติที่น่าติดตามชมอย่างยิ่งครับระหว่างมาเฟียเพชรหนองกี่ครับนี่เป็นนักชกชาวไทยครับมาจากจังหวัด
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์นะครับแต่มาซ้อมอยู่ที่เพชรบุรีในเครือของเล็กเมืองเพชรเอาละครับถือว่าแต่แหมค่ายนี้การันตีเรื่องมวยหญิงเลยครับสำหรับทางด้านเล็กเมืองเพชรนะครับเพราะว่ามีมวยหญิงในค่ายดีๆเยอะครับแต่ว่าวันนี้มาเจอกับมาริรัวเพชรหนุ่มน้อยนี่จากฝรั่งเศสครับเอาเลยครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นคู่ต่อสู้ที่น่าติดตามชมแน่นอนครับมาริรัวอาจจะใหม่ก็จริงแต่ว่าไม่แพ้ใครเหมือนกันครับวันนี้มาเจอกับทางด้านมาเฟียมาเฟียโอเควันนี้เจอกับนักชกต่างชาติที่เคยชกไหมกับฝรั่ง
เคยชกครั้งหนึ่งค่ะ
ครั้งเดียวนี่เป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
แต่ดูวันนี้เขาดูเหมือนน้ำหนักเท่ากันมา103กว่าๆด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าดูมันเราเล็กกว่าเพราะว่าสรีระคนไทยกับฝรั่งนี่จะต่างกันตรงนี้นะครับแล้ววันนี้คิดว่ากลัวเขาไหมเนี่ย
ไม่ค่ะไม่กลัว
ไม่กลัวนะไม่กลัวจริงๆนะ
ค่ะ
นี่อย่างนี้ตรงนี้ต้องมั่นใจนะครับมั่นใจ 100% วันนี้
ค่ะ
ครับอายุนี่น่าจะน้อยกว่าเขาแน่นอนอายุเท่าไหร่ตอนนี้
16ค่ะ
อ๋อนะครับอายุ16ครับนี่เป็นนักชกจากบุรีรัมย์ครับเรื่องความแข็งแกร่งไม่ได้พูดถึงครับถ้ามาจากทางด้านภาคอีสานนะครับความแข็งแรงแข็งแกร่งไม่ต้องห่วงครับแล้วซ้อมอยู่กับเพชรเมืองเล็กเมืองเพชรด้วยวันนี้น่าติดตามชมครับเอาเลยครับวันนี้เป็นคู่แรกคู่เปิดหัวแล้วก็มั่นใจด้วยครับสำหรับทางด้านมาเฟียครับแม่มวยหญิงชื่อมาเฟียนี่หายากครับเอาเลยครับวันนี้มั่นใจ 100% นะครับเอาเลยครับมาดูทางด้านมารีลัวครับโอเคมารีลัว You fight how many time in Patong Boxing Stadium?
Seven fight.
Seven fight, win six.
Five.
Five, lose two.
Yes.
And lose a long time or?
Yes, one time, long time. 2 or 3 years ago.
Oh, yeah, before. Oh, yeah. Okay, I remember you first time you come and you go back you home and come back again for last fight you lose for Thai lady.
Yes, Yes. First time Singapore and
Oh,
second time Thai lady.
Oh, yeah. And then tonight you fight the lady again.
Yeah.
Thai lady.
No problem.
And you know she come from เมืองเล็กเมืองเพชรยิม or เพชรหนองกี่ It's like it's เพชรบุรี It's very good gym.
Okay.
And then his gym with many many lady fighter
Okay.
and good fighter, every fighter
Okay.
lady very good.
Okay. My gym too, so no problem.
I think
<laughs>
you must hard war tonight
Yes, I think. Yes.
because she come to good fight with you.
Yes.
Sure.
I think good fight.
And you good training.
Yes, good training.
And she tell me you good training too.
Yeah. Okay.
And you sure for the winner?
Yes.
And she tell me too.
Okay.
Some of you is a like me. Boycott only one winner in the ring for tonight. And then it now she 16 year old and you
28.
28. Oh, You look like a girl, but you too much old. 28, she's 16.
No problem.
Different 12 year old.
Yeah.
One round. Okay, no problem. เอาเลยครับแม่คู่นี้อายุห่างกัน 2 ปีพอดีครับระหว่าง 16 กับ 28 ครับ แต่ว่าเป็นคู่ที่น่าติดตามชมครับต้องดูครับว่าความเก๋าของมาเฟียกับความใหญ่ และก็ความแข็งแกร่งของทางด้านเมลูครับ ใครจะชนะครับคู่แรกคู่เปิดหัวครับ เปิดช่อง 5 ชมได้เลยครับ